เอ้ยเชิญชวนทุกท่านมาสุพรรณบุรีเอ้
เอิงเอยแล้วบุร
ย เป็นเมืองแห่งดนตรีสากลและไทย
ี เออเอยแล้วของไทย
น่าเป็นเมืองดนตรีทั้งสากลและไทยเพราะเมืองสุพรรณนั้นน่ะงดงาม ก็นานเนาะย้อนหลังไปเจ็ดสิบปีก็เกิดที่บ้านลาดป่อมขึ้นกับตำบลวังน้ำซับอำเภอศรีประจันเกิดในทุ่งนาเป็นครอบครัวชาวนาฐานะก็อยู่ในขั้นที่ไม่พอมีไม่พอกินนะนะแล้วก็เรียนก็จบแค่ชั้นป สี่ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านงานนาอะไรไปตามภาษาของเหมือนเหมือนกับทุกบ้าน พอดีครูเพลงอ่ะ พ่อสวัยสุวรรณประทีปกับแม่บัวผัน จันศรีเนี่ยเขาเป็นญาติเห็นเขาเล่นแล้วล่ะตามศาลเจ้าอ่ะไปดูแต่ก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจว่าเขาเรียกชื่อเพลงอะไรอะไรเงี้ยเขามา ชวนเอาน้องน้องฝาแฝดของแม่นะผู้หญิงทั้งคู่
เอ้ย
ว่าไปเรียนร้องเพลงแล้วก็คำหนึ่งที่เขาพูดแล้วทำให้เราอยากไปก็คือว่าได้สตังค์ก็เลยว่าเออถ้างั้นก็ขอไปกับเขาด้วย
นายไหนนายไหนแกก็ไปจนจบ แล้วจนจบ เมืองตะเคลักกบเมยไปเมื่อไร โอ้เจ้าพ่อทูลโกนทูลสมองปะหัวเกินเต่าทองในถุงลาย
เฮทา
แค่หนึ่งพันสองมึงรู้ไหมพันสองพันสามไปถึงพันเจ็ดนะ คนนาต่อเสด็จถึงกับกินยาตายค่าปุ๋ยค่ายา
พูดถึงแม่บัวผัน นะครูฉันคนเก่งเอ
เอิงเอย
ย
แล้วคนเก่ง
เป็นต้นฉบับของเพลงพื้นบ้านไทยแล้วว่าแม่บัวผันถ้าอยู่ถึงวันนี้อายุก็คงร้อยปี นอผ่านไปเพลงพื้นบ้านทุกอย่างที่แม่บัวผันเรียนรู้เขาลองนับให้ฟังอยู่หลายชนิดหลากหลายห้าสิบนะกว่าชนิดแม่ขวัญจิตจำไม่หมดนะทั้งจำนะทั้งจดก็หาหมดไม่ ฉะนั้นพวกเราลูกศิษย์นะของแม่บัวผันนะซึ่งเป็นคู่ตุนางันกับพ่อสวัยและครูเพลงพื้นบ้านที่สุพรรณบุรี ยังนะก็มากมีอีกทั้งหญิงชาย ฉะนั้นเรื่องแม่บัวผันก็เล่ากันเป็นปีๆ
เออเออเออแล้วเป็นป
ศิลปินแห่งชาติสุพรรณบุรี
ี
แม่บัวผันนี้ก็ใช่ ไปที่บ้านที่น้องไปเรียนคือห่างกันมาก สมัยก่อนห่าง เจ็ดแปด กิโลก็เดินนะนะ ถ้าใครมีจักรยานก็ไป แต่แม่มีจักรยานซึ่งเป็นพาหนะที่แม่ต้องไปดัดผมต้องไปอะไรเงี้ย คือที่มันเป็นเงินเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยก็ก็ทำ ก็เลยตามน้องๆไปดู ไปดูไปฟังเขา แต่ว่าก็ไม่ได้เข้าร่วมเวลาวงที่เขาฝึกอะ เพราะพ่อไหวก็บอกว่าถ้าเราไม่ได้จับมือเขาเรียกว่าจับมือคือการเขารับเป็นศิษย์ แม่บัวผันนะเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกน้ามึงเขาไม่หัดให้ เดี๋ยวน้าจะสอนให้อะไรอย่างเงี้ย โอ้มันคึกคักนะ แต่ว่าตอนที่ยังไม่เป็นขวัญจิตนะ เช่นว่างานเขาใหญ่ งานไหว้หลวงพ่อใหญ่ ไหว้หลวงพ่อโตวัดป่า ไหว้หลวงพ่อพระนอนจักรีอะไรเงี้ย แล้วมาเป็นขวัญจิตแล้วเนี่ยมันโอ้โหมันมโหฬารงานบ้านงานวัด ถ้าไปช้าจะไม่มีที่นั่งกันนะ บางวัดเขาจะเขียนป้ายว่าสวัยวงงามปะทะขวัญจิตศรีประจันหรือขวัญจิตศรีประจันปะทะสวัยวงงาม คือพ่อสวัย แต่แม่บัวผันไม่มีชื่อขึ้นป้ายกับเขาหรอก ก็มันก็เป็นการตื่นเต้นที่คนเก่าๆเขาอาจจะลืมไปว่าอีเด็กคนนั้นเนี่ยอีเกลียวนั้นน่ะนะมันไปเป็นขวัญจิต เขาก็เลยคิดว่าขวัญจิตมันจะร้องได้ไหมอะไร แล้วบางคนมายังบอกอ้าวก็แกเองเลยเนี่ยอ้าวแกเป็นชื่อขวัญจิตหรืออะไรไอ้ที่ไม่รู้ก็คงคิดว่าจะร้องกันยังไงนักร้องกับเพลงอีเซลอะไรอย่างเงี้ยคิดเองนะว่ามันน่าจะประมาณนั้นมันถึงได้ต
คนื่โตมันกลุ้มใจจะตาย
นเต้นกันมากมาย
เวลานอนนะกลางคืน บ้านแม่บัวผัน เขาก็ไม่มีห้องกันต้องนอนกันไกลๆฉันนอนกับแม่บัวผัน
แน่นอน
เจ้าจินมันก็อยู่
และเชิญท่านมาท่องเที่ยว อีฉันจะนำเที่ยว สุพรรณบุรีแห่งเดียวก็ที่เที่ยวมากมายให้มาเที่ยววัดป่าเลไล ใหญ่อโค มาไหว้หลวงพ่อโตขอพรกันไปนอกจากวัดป่าเลไลนั้นยังมีรูปร่างรูปวาดอีกวางนะกันไว้เรียงรายยังมีเรือนขุนช้าง อีกมากมี แล้วนักร้องนักดนตรีที่นอว่าเยาว์วัย อยู่กันในวัดป่าเพลงอีแซวเยาวชน
เออ เยาวช
ขอเชิญท่านทุกคนเอ้ยมาทัศนาสนาย
น เออเอยทัศนัย
หรือจะมา
วัดป่าเลไล หากสนใจเชิญฟัง เอ่ยแล้วเชิญฟัง สร้างมาแต่ครั้งอยุธยาตอนปลาย เดิมมีชื่อว่าวัดรามควิดเป็นอารามหลวงชั้นตีชานิดวรวิหารใหญ่ กรมพระยาดำรงทรงสันนิษฐาน พระปางปฐมเทศนานั้นคงชำรุดไป
เพราะว่าจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นชื่อเสียงเกี่ยวกับเพลงอีแซวค่ะ แต่ก็ยังอยากร้องเพลงอีแซวอยู่ค่ะ เพราะว่าอยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ อยากจะฝึกทักษะในตัวด้านการร้องเพลงพื้นบ้านค่ะ วันนี้อีลาวอีเช้าป่ามาลอยหน้าลอยตา เล่นก็ได้ เล่นก็ได้ มาแย่งของเขาเอาไปครอง ยังมาว่าเจ้าของ ให้เจ็บใจ ให้เจ็บใจ คุณช้างคุณแผนค่ะตอนแย่งนางพิมพ์ค่ะ แล้วก็
นั่นหนอแล้วมันต้องก่อว่ากันนะ
นางลาวค่ะ ก็ดังอยู่ค่ะ ดังเพราะว่าแม่ขวัญจิตค่ะ เพราะว่าเขาจะเอาลงทีวีมั่ง แล้วก็เอาลง YouTube บ้างค่ะ เขาก็จะช่วยสอนเรื่องการรำแล้วก็การร้องค่ะ ชอบตอนเออเขาสอนร้องเพลงค่ะ เพราะว่ามันไพเราะมาก
ในด้านเพลงนะลูกทุ่งหรือว่าเพลงแหล่และเพลงอีเซลก็ร้องแก้กันมาตั้งนานหลายพ่อไวยพจน์เพชรตะพืชหรือพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณนะ
เอิงเอ ยเพชรสุพรรณ
ย ก็เป็นครูของฉันละยึดมั่นในใจ
เออเอยแล้วในใจ
และเพลงอีแซวรุ่นใหม่ๆในสุพรรณบุรีเพราะกล้าเอาไว้นี้หรือก็หลากหลายทั้งมหาลัยหอการค้าน่าได้หารือได้ร่วมกันนะตั้งชื่อบทนี้ไว้ ว่าเพลงว่าเพราะกล้าพันเก่ง นะเพลงพื้นบ้านให้แม่ขวัญจิตศรีประจันนะเอาไว้แพร่กระจายเด็กรุ่นใหม่นะไม่ใช่เฉพาะในสุพรรณทุกๆภาคด้วยกันก็ฝากงานเข้าไว้